ทำคลิปการ์ตูนลิปซิงค์เสียงตัวเองแบบนี้ อยากทำงานแบบมือโปร แต่ไม่รู้ว่าจะใช้ เอ ไอ ตัวไหน กดติดตามช่องแทนไว้นะคะ เพราะว่าแทนจะมาแชร์เครื่องมือและเทคนิคการใช้ เอ ไอ อีกเพียบเลยค่ะ ทำยังไงบ้าง และใช้เครื่องมือไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้แทนจะมาเล่าให้ฟังค่ะ แต่ก่อนไปฟังฝากกดติดตามและกดทุกปุ่มกับคลิปนี้เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์กันด้วยนะคะ เครื่องมือแรกที่เราจะใช้ก็คือ chatgpt นะคะ ให้เราเตรียมรูปของเราเพื่อใช้เป็นรูปอ้างอิงในการ generate รูปภาพ จากนั้นเราเข้าไปที่แอป chatgpt อัปโหลดรูปเราขึ้นไปหนึ่งรูปค่ะ แล้วก็ใส่ prompt ตามตัวอย่างในหน้าจอนี้นะคะ ในที่นี้แทนใช้ prompt เป็นภาษาอังกฤษ เพื่อว่า เอ ไอ เขาจะได้เข้าใจ prompt ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ จริงๆ prompt ภาษาไทยก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่ว่าแทนชอบเลือกใช้ภาษาอังกฤษมากกว่า แต่ถ้าใครถนัดภาษาไทยค่ะ แทนมีแปะ prompt ภาษาไทยไว้ให้แล้วค่ะ สเต็ปที่ สอง คือการบันทึกเสียงของเราเพื่อที่จะนำไปใช้ทำลิปซิงค์นะคะ สามารถใช้มือถือของเราบันทึกเสียงได้เลยค่ะ โดยแอปพลิเคชันที่เราจะใช้ทำลิปซิงค์นั้น จะรองรับรูปแบบไฟล์ตามนี้ สเต็ปที่ สาม เครื่องมือที่เราจะใช้ก็คือ dreamina ของ CapCut ค่ะ โดยเราจะเลือกเครื่องมือสร้างอวตาร เอ ไอ แล้วก็เลือก Lip Sync จากนั้นอัปโหลดรูปภาพที่เรา generate ได้จาก chatgpt ค่ะ แล้วก็อัปโหลดเสียงที่เราอัดไว้ค่ะ แล้วจากนั้นก็กด generate นะคะ ส่วนรอนานหรือไม่ตรงนี้ต้องดูที่ traffic ค่ะว่าช่วงนั้นมีคนใช้งานมากน้อยแค่ไหน แล้วก็รอตามเวลาค่ะ แล้วเราก็จะได้คลิปลิปซิงค์เสียงตามที่เราต้องการค่ะ ข้อดีของ dreamina CapCut นะคะ เขาให้ฟรีเครดิตวันละ สี่ร้อยห้าสิบ เครดิต ถือว่าเยอะพอสมควรนะคะ ยังไงลองไปเล่นกันดูนะคะ